ครอบครัวของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับอดีตนักแสดงชื่อดังเสียชีวิตเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาครับ ข่าวเศร้านี้ได้รับการแจ้งจากภรรยาของคุณเมฆวินัยไกรบุตรนะครับโพสต์ข้อความไว้อาลัยแจ้งข่าวว่าคุณเมฆวินัยไกรบุตรนักแสดงชื่อดังในวัย ห้าสิบสี่ ปีผู้เป็นสามีเสียชีวิตแล้วเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ โพสต์ข้อความระบุว่าหลับให้สบายนะคะ ยี่สิบ มีนาคม ขณะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับด้วยภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือดจนกระทั่งหัวใจหยุดเต้น คุณเมฆปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นหัสนัยไกรบุตรนะครับเป็นนักแสดงมากฝีมือเป็นเจ้าของฉายาพระเอกร้อยล้านมีชื่อเสียงจากบทพี่มากในภาพยนตร์นางนาคเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นำแสดงคู่กับคุณทรายเจริญปุระนะครับ
ค่ะ
ผลงานเรื่องบางระจัน ที่ได้รับบทไออินและมีผลงานในวงการบันเทิงอีกมากมายครับ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับคุณเมฆป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง ต้องพักการทำงานในวงการบันเทิง มีภรรยาคู่ชีวิตและสมาชิกในครอบครัวคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็จะออกมาอัปเดตอาการป่วยอยู่เสมอนะครับ
อืม ค่ะ
มีคลิปที่เป็นตอนกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ ลูกสาวคอยดูแลคุณพ่อนะครับ แล้วก็มีภรรยาที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างนะครับ มาพร้อมกับบทเพลงคนใจสู้
อืม
ระบุข้อความในตอนนั้นคือผ่อนคลายด้วยมือน้องแมมรักลูกครับ นี่นะครับลูกสาว
อืม ค่ะ
คือดูแลอยู่ไม่ห่างเลยนะครับ ส่วนลูกชายครับก็ ร้องเพลงให้กำลังใจคุณพ่อที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแบบนี้ครับ
สวัสดีครับน้องมาร์คนะครับ มาร์คพงพลไกรบทครับวันนี้มาร้องเพลงสวัสดีครับน้องมาร์คนะครับมาร์คพงพลไกรบทครับวันนี้มาร้องเพลงเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าครับตอนนี้ป๊าอยู่ที่โรงพยาบาล เพลงชื่อว่าคาถาขุนแผนครับ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเทิดหน้าชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อป่วยช่วยลูกที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อกวยช่วย
คุณเมฆวินัยต่อสู้กับอาการป่วยเป็นระยะเวลากว่า
ดล
ห้า ปีนะครับ มีบางช่วงอาการดีขึ้นเหมือนจะหายดีแต่ว่าสุดท้ายไม่นานก็จะมีแผลตุ่มน้ำพองเกิดขึ้นอีกนะครับทำให้ร่างกายของคุณเมฆซูบผอม ไม่มีเรี่ยวแรงครับ จนต้องหยุดรับงานแสดงไปรักษาตัว เหล่าเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงนะครับ จริงๆจะมีการจัดงานเพื่อนมีไว้ทำไมเพื่อหารายได้ช่วยเหลือพี่เมฆในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ
แต่กลับต้องมาพบข่าวเศร้า คุณเมฆเสียชีวิตก่อนที่งานจะเริ่มต้นขึ้นครับ กลุ่มเพื่อนสนิทคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับก็ร่วมกันแสดงความเสียใจกับการจากไปของอดีตพระเอกดังนะครับ
หนึ่งในนั้นค่ะก็ถือว่าต้องเป็นพระเอกนางเอกคู่บุญอย่างคุณทรายเจริญปุระนะคะที่ร่วมสร้างชื่อในผลงานภาพยนตร์เรื่องนางนาคกับคุณเมฆเนี่ยออกมาโพสต์ค่ะบอกว่าเราทำงานกับพี่เมฆบ่อยมากน่าจะเป็นนักแสดงชายที่ได้ร่วมงานกันบ่อยที่สุดทั้งอติตารอยไถเสือสั่งฟ้าแต่เรื่องแรกก็คือนางนาคพี่เมฆเป็นคนที่เต็มที่จริงๆไม่เกี่ยงงอนตั้งแต่ตอนหนังเรื่องนางนาคแล้วและแกบอกว่าทุกเรื่องหลังจากนางนาคคือของขวัญสำหรับแกสำหรับคนที่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้เล่นอะไรอีกในวงการไม่ว่าจะหนังเรื่องไหนแกสู้หมดเต็มที่แล้วจริงๆนะพี่นะแล้วก็ทิ้งท้ายขอบคุณมากๆและดีใจอย่างยิ่งที่เราได้ร่วมงานกันนี่คือโพสต์จากคุณทรายนะคะในขณะที่ด้านของคุณหนุ่มคงกระพันนะคะเพื่อนของคุณเมฆก็ออกมาโพสต์อะไรสั้นๆนะคะโดยการใช้พื้นหลังสีดำแล้วเขียนว่าหลับให้สบายครับเพื่อน อาร์ ไอ พี Rest in Peace
ครับ ก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาที่โรงพยาบาล ซี จี เอช สายไหมครับคุณเอ๋ผู้ที่เป็นภรรยาของคุณเมฆเดินทางมาทำเอกสารเพื่อรับร่างไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรย่านวัชรพลนะครับก่อนหน้านี้คุณเอ๋เองก็ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวนะครับบอกว่ามีโอกาสได้คุยกับพี่เมฆตอนอยู่ที่บ้านก่อนที่จะนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลครั้งล่าสุดพี่เมฆบอกว่าพี่เหนื่อยเหลือเกินอยากจะหอมแก้มทุกๆวันคุณเอ๋รู้สึกผิดสังเกตนะครับและไม่คิดว่านี่จะเป็นประโยคสุดท้ายของพี่เมฆระหว่างที่พี่เมฆรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยมทุกวันและบอกกับพี่เมฆให้สู้และให้กำลังใจพี่เมฆตลอดจนวินาทีสุดท้ายก่อนที่พี่เมฆจะจากไปขอฝากคำขอบคุณไปถึงแฟนคลับของพี่เมฆทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดมาส่วนร่างของพี่เมฆจะทำพิธีทางศาสนา ห้า วันโดยจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ก่อน หนึ่ง วันที่จะมีการจัดคอนเสิร์ตจากบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะครับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเมฆวินัยไกรบุตรอีกครั้งนะครับ
อืม